อุ้มเป็นห่วงน้องสาวโผล่คอมเมนต์ไอจีหลังถูกจับตาเลิกดีเจเพชรจ้า เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของดีเจเพชรจ้าวิเชียร กับภรรยาสาวคนสวยอย่างนิวเคลียร์หรรษาและเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนนั้นมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วหนึ่งคนนั่นคือน้องไทก้า โดยก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของนิวเคลียร์เธอได้โพสต์ภาพช่อง YouTube เปิดใหม่ของตัวเอง พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้หลายๆคนได้ถามเกี่ยวกับคำถามที่อยากรู้ซึ่งก่อนหน้านี้ นิวเคลียร์ถูกจับตาเลิกกับสามีอย่างดีเจเพชรจ้า เพราะทั้งคู่ไม่โพสต์รูปคู่ลงไอจีมาเป็นระยะเวลาที่นาน งานนี้พี่สาวสุดที่รักอย่างอุ้ม ลักขณาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ารักพี่สาวคนนี้มากแค่ไหน มีอะไรอยากบอกพี่สาวแบบที่ไม่เคยบอกบ้างซึ่งสาวนิวเคลียร์ก็ได้คอมเมนต์ตอบพี่สาวว่าลักขณาอุ้ม น้ำตามาละขณะที่คุณแม่ของสาวนิวเคลียร์ก็เข้ามาคอมเมนต์ถามลูกด้วยว่ามีถามได้ไหมอยากรู้มากๆซึ่งลูกสาวก็คอมเมนต์ตอบด้วยว่ามัม3612ว่าไรคะ